วิดีโอนี้ก็ได้รับการสนับสนุนโดยร้าน PowerPay ร้านรับเติมเกมสุดประหยัดปลอดภัยที่ผมเติมมาเป็นปีไม่เคยมีปัญหาเรื่องแฮกเรื่อง refund ทางร้านเปิดตลอด 24 ชั่วโมง แถมมีเติมผ่าน UID ด้วยนะ ใครที่อยากจะประหยัดเงินในการเติมเกม ก็แนะนำเติมผ่านร้านนี้ได้เลยครับ ปลอดภัยไว้ใจได้แน่นอน สวัสดีทุกคนนะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel UngUng Gaming วิดีโอนี้ก็เป็นไกด์บ้านๆของ Ciaccona นะครับ ซึ่งผมมองว่านี่เป็นตัวละครที่เล่นค่อนข้างสนุกเลยนะ แล้วก็มีช่องทางให้ผู้เล่นสามารถโชว์ skill play ความเทพได้ ถ้าคุณเล่นเก่งๆนะครับ ก็เดี๋ยววิดีโอนี้เรามาคุย basic การเล่นแล้วก็แนวทางการปั้นตัวของน้องกัน เรามาเริ่มจากภาพรวมนะครับ Ciaccona เป็นตัวละคร 5 ดาวธาตุลม อาวุธปืน เป็นตัว sup damage แล้วก็ buff ทีมได้ เขาจะมี Outro ที่ Amplify dot ลม 100%ให้ทั้งทีม สามารถ buff damage ธาตุลม 24%ให้ทั้งทีมได้ด้วย แล้วก็สามารถแปะ dot ลมหรือ dot แสงจากนอกสนามได้เรื่อยๆ มีรวบแล้วก็ damage หมู่พอประมาณ สามารถใช้ได้ค่อนข้างดีเลยในโหมดเรือ แล้วก็รอบ combo ไวมากๆ ถ้าคุณเล่นคล่อง รวมถึงเก่งมากในการเล่น Quick Swap หรือคือสลับตัวไปมาสำหรับคนที่ชอบเล่นแบบนั้นนะครับ เรามาดูวิธีการเล่นพื้นฐานของ Ciaccona นะครับ ขอเริ่มจากการโจมตีปกติครั้งที่ 4 ก่อน ผมจะเรียกสั้นๆว่า Basic 4 นะ Basic 4 นี้จะทิ้งร่างโคลนเอาไว้นะครับ ซึ่งร่างโคลนนี้จะ buff damage ลม 24%ให้ทั้งทีมด้วย ซึ่งตัว Basic 4 นี้เราสามารถ Cancel Animation ได้ โดยมันจะเป็นการเรียกร่างโคลนมาโจมตีต่อให้ ก็แปลว่ามันจะช่วยประหยัดเวลา แต่เราจะไม่เสีย damage อะไรเลยนะ โดยวิธี Cancel จะมีหลักๆ 4 วิธีนะครับ 1 ก็คือการ Dash 2 คือการกระโดด 3 คือการใช้ skill 4 คือการสลับตัว ซึ่งจังหวะที่ Cancel หลักๆ แล้วผมจะจับจังหวะหลังจากที่น้องหายตัว อันนี้เป็นจังหวะของผมนะ แต่ละคนก็สามารถหาจังหวะของตัวเองได้แล้วแต่ความถนัด คราวนี้เราก็จะมีวิธีการไปให้ถึง Basic 4 แบบเร็วๆนะ ซึ่งจะมีหลักๆ 3 วิธี 1 ก็คือเรา intro เข้ามา แล้วมันจะใช้ Basic 3 ต่อได้เลย 2 คือกด skill มันก็จะต่อด้วย Basic 2 ต่อได้ทันที แล้ว 3 คือการโจมตีกลางอากาศ ซึ่งผมจะเรียกสั้นๆว่าเป็น Air นะครับ เรา Air 2 ครั้ง แล้วมันจะต่อด้วย Basic 4 เลย ซึ่งหลักๆแล้วผมจะจับจังหวะก็คือหลังจากเขาทุบพื้น แล้วกำลังจะกระโดดอีกครั้ง เราจะ cancel ตรงนี้ได้ มาในส่วนของ Forte นะก็คือ Ciaccona จะมีเกจ Forte แบ่งเป็นทั้งหมด 3 ส่วนนะครับ ซึ่งการใช้ Intro หรือ Basic 4 จะเพิ่มเกจ Forte ได้ 1 ส่วน ซึ่งเมื่อเกจ Forte เต็ม 3 ส่วนแล้ว เราสามารถกดปุ่มโจมตีค้าง เพื่อใช้ท่าโจมตีหนักพิเศษก็คือเป็นตัว Forte ได้ ซึ่งมันจะทำ damage แล้วก็รวบศัตรู ซึ่งท่านี้เราสามารถกดใช้กลางอากาศได้ด้วย ส่วนไม้ตายของ Ciaccona จะทำ damage ก้อนใหญ่1ครั้ง แล้วทำการร้องเพลง ซึ่งช่วงร้องเพลงจะมีการทำ damage ทั้งหมด 20 ครั้งภายในเวลา 30 วิ โดยทุกครั้งที่ทำ damage จะทำการแปะ dot ลมใส่ศัตรู1ขั้นด้วย คราวนี้ถ้าคุณอยากจะให้น้องแปะเป็น dot แสงแทน เราสามารถเปลี่ยนได้โดยการกดปุ่มทางซ้ายของจอให้ตรงกับจังหวะนะ แล้วก็การเปลี่ยนตัวออกจะไม่ยกเลิกการร้องเพลง แต่การสลับตัวเข้ามาหรือกดไม้ตายอีกครั้ง จะเป็นการยกเลิกการร้องเพลงทันที คราวนี้เรามาดู Rotation สลับการเล่นเป็นตัว Sub Damage นะ ก็จะเริ่มจาก Intro เข้ามานะครับ พอเรา Intro เข้ามาเราจะได้เกจ Forte 1 อันเลยทันที จากนั้นเราก็ต่อด้วย Basic 3 แล้วก็ 4 ซึ่งเราก็จะ cancel ตัว Basic 4 ด้วยการกระโดดนะ แล้วเราก็โจมตีกลางอากาศ 1 2 แล้วก็ cancel ตัว Basic 4 ด้วย skill ซึ่งตรงนี้เราจะได้เกจ Forte เต็ม 3 อันพอดีนะครับ เราก็ทำการกดโจมตีค้างเพื่อใช้ Forte พอแอนิเมชันมันมาเราก็สามารถกดไม้ตาย แล้วถ้าคุณอยากจะเปลี่ยน dot ให้เป็นธาตุแสง คุณก็กดปุ่มด้านซ้ายของจอได้ แต่ถ้าคุณไม่ได้ซีเรียสตรงนั้น ก็สามารถสลับตัวออกได้เลยนะครับ ส่วน Rotation ในเคสที่คุณอยากจะเล่นน้องเป็น damage หลัก ก็จะคล้ายๆเดิมนะ เราเริ่มจาก Intro เข้ามาก่อน Basic 3 4 Cancel ด้วยกระโดด กลางอากาศ 2 แล้วก็ Cancel ด้วย skill จากนั้นก็ Forte แล้วก็โจมตีกลางอากาศ แล้วก็กระโดดอีก 3 ครั้ง เพื่อฟื้น Forte ให้เต็มนะครับ เป็น combo หลักเลย แล้วก็กด Forte อีกรอบ จากนั้นก็กดไม้ตายเลยก็ได้ แต่พอดีว่าตรงนี้ผมลอยกลางอากาศ ซึ่งเราจะกดไม้ตายไม่ได้นะฮะ ผมก็เลยใช้ combo กลางอากาศอีกรอบนึง แล้วก็ cancel ตัว Basic 4 ด้วยไม้ตายนะครับ คล้ายๆเหมือนเรา cancel ด้วย skill แต่ตรงนี้ผม cancel ด้วยไม้ตายแทน ไอเดียก็ประมาณนี้นะครับ จริงๆแล้วไม่จำเป็นต้องกดตามเป๊ะๆนะ ขอแค่เราสามารถใช้ Forte ได้ 2 ครั้ง แล้วก็จบ combo ด้วยไม้ตายได้ ก็ถือว่าโอเคแล้วครับ มาต่อที่เรื่องของการ buff นะครับหนึ่งเลยก็คือในขณะที่มีร่างโคลนอยู่ในสนาม หรือไม้ตายของ Ciaccona กำลังทำงานอยู่ ทั้งทีมจะได้ buff damage ลม 24% ซึ่งไม่สามารถซ้อนทับกันได้นะ ต่อให้เรามีร่างโคลนหลายตัว เราก็ได้แค่ 24 นะครับ ซึ่งมันก็จะไป combo กับตัว damage หลักธาตุลมอย่างเช่น Catethyia จีหยาน แล้วก็ยูโน่ได้ดี ส่วน buff อันที่ 2 ก็คือ Outro Ciaccona จะ Amplify Damage dot ลม 100% ให้ทั้งทีม ซึ่งมันก็จะ combo กับตัว Catethyia แล้วก็ Rover ลมที่เล่นเกี่ยวกับ dot ลมได้นะครับ ส่วนรายละเอียดเพิ่มเติมอื่นๆหนึ่งเลยก็คือเมื่อ Ciaccona ใช้ไม้ตาย เขาจะได้รับโล่หนา 100% ของพลังชีวิตสูงสุดเป็นเวลา 4 วิ หลักๆก็คือเอาไว้ช่วยกัน damage เวลาที่เราอยากจะกดสลับธาตุ dot นะแค่นั้นเอง ข้อที่ 2 คือการใช้ Intro Basic 4 skill แล้วก็ Forte จะแปะ dot ลม 1 ขั้นใส่ศัตรูที่โดนนะครับ ซึ่งปกติแล้ว dot ลมมันจะซ้อนได้สูงสุด 3 ขั้น แต่ถ้าคุณเล่นกับ Rover ลมมันจะกลายเป็น 6 ขั้นได้นะ แล้วข้อที่ 3 คือเราสามารถปิดเพลงของน้องตอนกดไม้ตายที่หน้า skill ได้นะครับ ใครที่ฟังบ่อยจนหลอนไม่ไหวแล้วนะฮะ ก็สามารถปิดได้ ในเรื่องการอัพ skill เราก็จะเน้นที่ไม้ตายเป็นหลัก ตามด้วยการโจมตีธรรมดา ตามด้วย Forte ส่วน skill กับ Intro อาจจะไม่ต้องอัพก็ได้ สำหรับเซต Echo ก็จะมีแนะนำหลักๆ 3 เซตนะครับ 1 ก็คือเซต Gust of Welkin ซึ่งจะสามารถ buff damage ลมให้ทั้งทีมได้ ก็จะเหมาะเอาไป sup ตัว damage ธาตุลม ซึ่งเราสามารถใช้ Echo หลักเป็นตัวของเคลปี้หรือว่าตัวดาบเฟเดริสก็ได้ ตัวของเคลปี้จะให้ damage มากกว่านิดนึงนะครับ แต่มันก็ไม่ได้เยอะมาก เพราะฉะนั้นใช้ได้ทั้งคู่ ส่วนเซต Moonlit จะเอาไว้ใช้ support ตัว damage ที่ไม่ใช่ธาตุลมนะ ก็สามารถใช้เป็นตัวของนกหรือเต่าก็ได้นะครับ แล้วก็ถ้าคุณอยากจะเล่นตัว Ciaccona เป็น damage หลัก ก็ให้ใช้เป็นเซต Windward Pilgrimage ซึ่งจะให้อัตราคีเพิ่มแล้วก็ได้ damage ธาตุลมเยอะด้วย แล้วก็ใช้ Echo หลักเป็นเคียวปี้หรือดาบเฟเดริสก็ได้เหมือนกัน ซึ่งเซตนี้ก็จะให้ damage เพิ่มมาประมาณ 7%นะ ส่วนออฟหลักเราก็จะใช้เป็น 4 3 3 1 1 นะครับสำหรับตัวคอร์ส ซึ่งการใช้เป็น damage ลมทั้ง 2 อัน จะมี damage พอๆกับ damage ลมบวกโจมตีอย่างละอันนะ damage ใกล้เคียงกันมากเลย แต่ถ้าคุณใช้เป็นโจมตี 2 อัน damage จะ drop ลงมาประมาณ 3%นะครับ ส่วนตัวออฟรองก็จะแนะนำเป็นค่าฟื้นพลังงานสักประมาณ 110%นะครับ ขึ้นกับทีมแล้วก็ rotation ที่คุณเล่น ถ้าเล่นดีๆ ก็อาจจะไม่ต้องใช้ฟื้นพลังงานเลยก็ได้ จากนั้นก็ตามด้วยอัตราคีแล้วก็ความแรงคีแล้วก็โจมตีเปอร์เซ็นต์ สุดท้ายก็เป็นโจมตีคงที่ ซึ่งพวก damage ไม้ตาย โจมตีปกติกับ damage หนักก็จะช่วยเพิ่ม damage ให้ได้นิดนึงนะ ในด้านของอาวุธผมก็จะเทียบกับตัวปืน 5 ดาวตู้ถาวรนะครับเป็น 100% ซึ่งปืนของคาร์ลอตต้าจะแรงขึ้นมาแค่ 2% เท่านั้นเอง ส่วนประจำตัวจะแรงขึ้นมา 29% นะ ซึ่งอาวุธ 4 ดาวที่เราพอจะใช้แทนไปก่อนได้ก็จะมีตัว Romance in Farewell กับ Solar Flame นะครับ คราวนี้ต้องบอกว่าอาวุธประจำตัวของ Ciaccona ถือว่าค่อนข้างดีมาก มันจะให้ตัว crit rate ค่อนข้างเยอะ ให้พลังโจมตี 12% แล้วก็เมื่อคนใส่แปะ dot ลมใส่ศัตรู ก็จะได้ buff damage ลม 24% เป็นเวลา 10 วิ แล้วที่สำคัญที่สุดก็คือเมื่อคนใส่โจมตีศัตรูที่ติด dot ลม จะลดต้านทานลมของศัตรูดังกล่าว 10% เป็นเวลา 20 วิ ไม่สามารถซ้อนทับได้ ซึ่งต้องบอกว่าเรื่องการลดต้านทานธาตุของศัตรูเป็นเอฟเฟกต์ที่หาได้ยากนะครับ เพราะฉะนั้นปืนอันนี้สามารถช่วยเพิ่ม damage ให้ทั้งทีมได้ค่อนข้างเยอะเลย มาต่อในส่วนของดาวนะครับ ดาวหนึ่งก็คือเมื่อ Ciaccona ร่าย skill เขาจะได้ buff กันกระเด็นเป็นเวลา 3 วิ ก็ทำให้เราเล่นง่ายขึ้น แล้วก็การโจมตีปกติจะทำให้ได้ buff พลังโจมตี 35% เป็นเวลา 10 วิ ก็ช่วยเพิ่ม damage ได้ ส่วนดาว 2 ก็คือในระหว่างที่ Ciaccona กำลังร้องเพลง ทุกคนในทีมจะได้ buff damage ลม 40% หลักๆแล้วก็เอาไว้ buff ตัว damage ลมในทีมนะ เพราะว่าตอน Ciaccona เขาร้องเพลง เขาก็ไม่สามารถโจมตีออกท่าอื่นอะไรได้นะครับ เพราะฉะนั้นมันก็ buff ได้แค่คนอื่นเป็นหลักนะ ดาว 3 คือการใช้ basic 4 จะให้เกจ Forte เพิ่มอีก 1 ส่วน แล้วก็ skill จะสามารถเก็บสะสมได้สูงสุด 2 ชาร์จ หลักๆแล้วมันจะเปลี่ยน rotation นะครับ กลายเป็น Intro ตามด้วย basic 3-4 ซึ่งตรงนี้ Forte ของเราก็จะเต็มแล้ว แล้วเราก็ใช้ skill 2 ครั้งเพื่อฟื้นพลังงานไม้ตาย กด Forte แล้วก็กดไม้ตายออกได้เลย Rotation มันอาจจะเร็วขึ้นนิดนึง แต่เอาจริงๆ คือมันเร็วอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นดาวนี้ผมมองว่าค่อนข้างจะเฉยๆนะ ดาว 4 คือ damage จาก Forte แล้วก็ไม้ตายของ Ciaccona จะไม่สนพลังป้องกันของศัตรู 45% ก็เพิ่ม damage ส่วนตัวได้เยอะเลย ดาว 5 คือ Ciaccona จะได้ buff damage ไม้ตาย 40% ก็เหมือนเป็นการเพิ่มค่าพลังให้ตัวละครตรงตัวเลย แล้วก็ในระหว่างที่น้องกำลังร้องเพลง เพื่อนร่วมทีมที่อยู่ใกล้ๆ จะโดน damage ลดลง 30% ก็เป็นของแถมนะ สุดท้ายดาว 6 ก็คือ basic 4 จะทำ damage เพิ่มเติม 220% ของพลังโจมตี โดยคิดเป็น damage ไม้ตาย ซึ่งตรงนี้ที่ผมคำนวณมันเพิ่มมา 12% เพราะว่าผมใช้ rotation ที่โจมตี basic 4 แค่ครั้งเดียว แต่ถ้าเราเอาน้องมาเล่นเป็น damage หลัก แล้ว basic 4 สักประมาณ 5 ครั้ง damage มันจะกระโดดเป็นประมาณ 220% เลยนะครับ เพราะฉะนั้นดาวนี้จะโหดมากๆ ถ้าคุณอยากจะเอาน้องมาเล่นเป็น damage หลัก สรุปแล้วดาวที่สำคัญถ้าเราเน้น damage ของทีมก็จะเป็นดาว 2 นะครับ ส่วนถ้าคุณอยากจะเอาน้องมาเล่นเป็น damage หลัก ก็จะมีดาว 4 กับดาว 6 ที่เพิ่ม damage ได้เยอะ แต่ทั้งนี้ผมมองว่าโดยภาพรวมแล้ว ดาวของ Ciaccona ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นถ้าคุณไม่ได้อวยหรือมีงบเยอะจริงๆ ผมมองว่าไม่ต้องเปิดดาวก็ได้ ส่วนคำถามยอดฮิตที่ว่าระหว่างดาวกับประจำตัวเปิดอะไรดี แน่นอนว่าประจำตัวดีกว่านะครับ สำหรับไอเดียในการจัดทีมหลักๆ ก็จะมีหน้าตาประมาณนี้เลย ทีมแรกก็จะเป็นทีม Catethyia Ciaccona โลเวอร์ลม ซึ่งทั้ง 3 ตัวจะมีการ combo buff กันและกันนะฮะทั้ง damage ลมแล้วก็ damage dot ลม เป็นหนึ่งในทีมที่เรียกได้ว่าดีที่สุดในตอนนี้เลย แล้วก็เราสามารถเอา Ciaccona มา buff ให้ตัวจินหยานหรือยูโน่ก็ได้ หรือจะเอาเขามาเป็น damage หลัก แล้วเอาเซนฮัวมา buff ตัว damage การโจมตีปกติ ซึ่งเป็น damage หลักของเขาเวลาที่เราเล่นน้องเป็น damage หลักนะครับ ก็สามารถเล่นได้เช่นกัน แล้วก็จะมีอีก 2 ทีมที่พอเล่นได้ แต่ไม่ได้ถือว่าดีมาก ก็คือทีมของซานี่เราสามารถเอา Ciaccona มาช่วยแปะ dot แสงได้ แต่ถามว่าดีเท่าฟีบี้ไหมก็แน่นอนว่าไม่เท่า หรือจะเอามาเล่นกับฟีบี้ damage หลัก โดยเฉพาะในโหมดเรือนะครับ เราสามารถให้ Ciaccona แปะ dot แสงจากนอกสนามให้กับมอน wave ใหม่ได้เรื่อยๆ ทำให้ฟีบี้เขาเล่นในโหมดเรือได้ง่ายขึ้นนะ ก็เป็นทางเลือกที่โอเค คราวนี้เรามาเปรียบเทียบ damage ของแต่ละทีมนะครับ ซึ่งตรงนี้จะเป็น damage จากการคำนวณแบบ rotation ง่ายๆ ไม่ได้มีการสลับตัวอะไรไปมานะ ก็ทีมแรกของ Catethyia เราจะเอาเวอร์ชั่นซานฮัวที่ดาว 6 แล้วใช้อาวุธตู้ถาวรมาเป็นมาตรฐานนะครับ ตรงนี้เราจะเทียบที่ damage ต่อวิของทั้งทีมนะ ก็ถ้าเราใช้ตัวของชอแทน damage จะเพิ่มมา 5% แล้วถ้าเราใช้ตัวของ Ciaccona ต่อให้คุณไม่ได้เปิดประจำตัว damage จะเพิ่ม 27% นะครับ ซึ่งถือว่าเยอะมาก แล้วถ้ามีประจำตัวจะกลายเป็น 45% เลย คือโคตรเยอะนะฮะ ต้องบอกเลยว่าตรงนี้ไม่ใช่แค่เรื่องการคำนวณ แต่จากการที่ผมได้ลองเล่นจริงเนี่ย ตัวทีมที่ใช้ Ciaccona มันแรงกว่าเยอะ และมันเล่นง่ายกว่าด้วย เพราะว่า Ciaccona แปะ dot ลมตลอด ทำให้เราไม่จำเป็นต้องสลับ Catethyia มาร่างเล็กนะครับ แรงกว่าเยอะ เล่นง่ายกว่าเยอะ เพราะฉะนั้นคนที่เมน Catethyia เปิด Ciaccona คือคุ้มแน่นอน ต่อมาคือทีมของนายพลจีหยาน เราก็จะเอามอเตฟี่ดาว 6 แล้วก็ใช้อาวุธตู้ถาวรมาเป็นมาตรฐานนะครับ ถ้าเราใช้ Ciaccona ที่ไม่มีประจำตัว damage จะ drop มา 6% แต่ถ้ามีประจำตัว damage จะเพิ่มขึ้น 6% แทน ซึ่งมันจะใกล้เคียงกับตัวของยูโน่ แล้วก็เราสามารถเล่นเป็นทีม 3 ลม buff กันเองได้นะ damage ก็จะแรงสุด แต่ผมขอเสริมนิดนึงว่าตรงนี้เป็นการคำนวณ rotation แบบ basic ถ้าคุณเล่น Quick Swap เก่งๆนะครับ ทีมบนสุดนี้คือจะเก่งสุดเลย ซึ่งผมจะทิ้งลิงก์ของช่องมอเมนเอาไว้ในเม้นปักหมุดนะครับ เขาเป็น main จีหยานแล้วเขาก็สามารถเล่นทีมนี้ได้โหดมากๆ ถ้าคุณอยากจะศึกษาเพิ่มเติมก็สามารถลองไปดูช่องนั้นเพิ่มได้ ส่วนทีมของยูโน่ Ciaccona ที่มีประจำตัวก็จะแรงสุด แต่ถ้าไม่มี damage จะ drop ลงมาประมาณ 10% ซึ่งจะใกล้เคียงกับทีมของยินหลินนะ ก็ผมมองว่าใช้แทนกันได้ ถ้าคุณมียินหลินอยู่แล้ว ก็ไม่ต้องเปิด Ciaccona ก็ได้นะครับ ทีมสุดท้ายคือทีม Ciaccona damage หลักนั่นเองนะครับ ก็ถ้าเราเอาชอ S0R1 มาเป็นมาตรฐานก็คือ 100% ถ้า Ciaccona ไม่มีประจำตัว damage จะ drop ลงมาประมาณ 13% ก็ค่อนข้างเยอะอยู่ แต่ถ้าเราเปลี่ยนตัวของชอมาเป็นโลเวอร์ลม ซึ่งตรงนี้ผมคำนวณเผื่ออนาคตก็คือถ้าเขามีดาว 6 นะ damage รวมของทีมจะเพิ่มมาประมาณ 10% เลย เพราะว่าโลเวอร์ลมเขาก็ buff Ciaccona ได้เยอะ Ciaccona ก็ buff โลเวอร์ลมได้ แล้วโลเวอร์ลมก็มี damage ในตัวค่อนข้างเยอะด้วย เพราะฉะนั้นในอนาคตเราสามารถใช้ชอทีมอื่น แล้วก็เอาโลเวอร์ลมมาเป็นตัว heal ได้ ส่วนเวลีน่าก็ใช้ได้เหมือนกัน แต่ damage ก็จะเบาสุดนะครับ และนี่ก็คือเนื้อหาทั้งหมดสำหรับวิดีโอนี้นะครับ เดี๋ยวส่วนที่เหลือก็จะเป็น showcase ทีมนะ ถ้าวิดีโอนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้าครับ สวัสดีครับ
Such is their blessing. Perfect wrap up. Now presenting a poem of finale. Wind calls, waves follow. I am the Tempest! The wicked will face calamity. Such is their blessing. Repent, for silence beckons. Huh? Sounding the death knell. Salvation. Ruin windstorm. Sweep all away. Heavens, thanks for watching. A perfect chord. Now presenting a poem of finale. A perfect chord. In war with time.
Stay behind me, like frigid death.
Perfect wrap up.
Polyphony. A perfect chord. Listen, the trio of destiny.
Leave it to me. I engraft you new.
Stay behind me. Lotus pervade.
Thanks for watching. Overture. A perfect chord. Faster. Let the show begin.
Vow from the soul. Astral modulation.
Stay behind me. Like frigid death.